ดูครับ ดูครับ เลือดแดงๆ สดครับ ความสดไม่ต้องห่วงดูเลือดครับ เลือด เลือด อืม อืม สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล วันนี้ครับผม หอยแครงอ่าเขาเรียกหอยแครงบ้าน นะครับ หอยแครงตรงนี้ก็คือ ด้านหลังผมกลางคืนน้ำจะแห้งจะเป็นขี้โคลนนะฮะแต่จะออกไปโซนนู้นนิดนึง เขาเรียกหอยแครงบ้านครับ ตัวใหญ่ๆนี่ นี่ พรีเมียมเลยเห็นไหมครับ มา มาทานกัน ดูครับ ดูครับเลือดแดงๆสดครับ ความสดไม่ต้องห่วงดูเลือดครับเลือด เลือด อืม อืม ว้า อืม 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 มันหวาน มันหวานจริงๆพี่น้อง ดู ดูครับ ความสดของหอยแครงบ้าน อืม เขาหาได้กันไม่เยอะนะฮะวันละโลสองโล ผมก็จัดการตอนมาเลย ดูครับ ดูเลือดแดงๆนะฮะ ความหวาน อืม ตามธรรมชาติของทะเลนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำแห้งกลางคืนเขาจะหากันกลางคืนนะครับ ดูครับตัวนี้ ดูความใหญ่ นี่ดูความใหญ่ เนี่ย แกะกันสดๆลวกมาสดๆพี่น้องดูครับ ดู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  หวานมากครับพี่น้อง ดูครับเลือดแดงๆเนี่ย ดูฮะ ดูเลือดครับเลือด เลือดสาดเต็มไปหมดแล้วครับ หอยแครงบ้านนี่คือเราต้องซื้อจาก จากคนที่เขาหาเลยนะฮะ ถ้าไปซื้อตามแผง มันจะไม่สดนะครับถ้าอย่างนี้ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นี่เดี๋ยวผมจะกินตัวใหญ่ตัวนี้ ไก่ย่างครับพี่น้อง กินกันแบบบ้านๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับ โอ้ย เล็บไม่มีครับนี่ตัวนี้ก่อน ตักมาให้ พ่อแม่พี่น้องเห็นเนื้อหน่อย ดูครับ อืม อืม โอ้ย ถ้าเล็บไม่มีนี่หมดสิทธิ์เลยนะฮะ พอลวกเป็นเลือดนี่เขาจะแกะยากหน่อย โอ้โหดูครับพี่น้องความสด การันตีว่าเพิ่งขึ้นมานะครับ หอยแครงนี่ถ้าสดจะอยู่ได้ สามถึงสี่วันนะฮะ ดู ดูเลือดอ่ะ อืม อืม พี่น้องครับ บอกได้คำเดียวว่าหวานและสด สำหรับเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหอยแครงบ้านๆสดๆจากข้างหลังผมนี่นะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มแล้วเขาจะหากันน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูหน้าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป ฝากช่องใหม่ ช่องเล็กช่องนี้ช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเลไว้กับพี่น้องด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ